แม่ครับครับได้ไหมครับ
<laughs> ขับไม่เป็น
เขาไม่เป็นเนาะแม่พอครับได้ไหม ถึงเวลาเขาครับเขาครับประมาณไหนได้ไม่รู้หน้าประมาณวันนี้เท่าเลย
วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้างานเลยเรือ
ยี่แปดยี่เก้างานลอยเรือ
เขาเล่นโรงยิงเล่น
ทุกคนครับวันนี้ผมมาภูเก็ตครับจะมาดูวิถีชีวิตชุมชน ชาวเล นะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าตามสไตล์เดิมนะครับก็อยากจะดูศึกษาวิถีชุมชนของที่นี่นะครับว่าชาวเล มี หรือเปล่าที่นี่เห็นได้ข่าวว่าที่เกาะสิเหร่เขามีชาวเลนะครับเดี๋ยววันนี้นัดกับน้องเอฟนะครับให้เขา มารับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันก่อนครับว่าน้องเอฟ
ครับ
วันนี้เอาสองแถวมาเลย
ครับรถโอทองภูเก็ตครับ
ครับ
นี่พามารับบังโดยเฉพาะวันนี้
นี่ โอเค
เดี๋ยว จะไปที่ เกาะสิเหร่กันนะครับ ไปดูว่าวิถีชีวิตชาวเลภูเก็ตเขาเป็นยังไง
ครับครับ
ชาวเลหรือว่าที่เราเรียกว่าชาวไทยใหม่นะครับ
อืม
ครับผม และเดี๋ยว ให้บังพาไปติด